สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยกันอีกครั้งนะคะ ส่วนวันนี้เราจะเรียนพยัญชนะตัวไหนนั้น ไปดูกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนพยัญชนะตัวใหม่ เรามาทบทวนพยัญชนะตัวที่เราเรียนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ มีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกที่เราเรียนไปนั่นก็คือ ทอมณโฑใช่ไหมคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ ทอผู้เฒ่า ส่วนพยัญชนะที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นก็คือ นอเณรค่ะ แล้วเณรคือใครคะ ใครเคยเห็นเณรบ้างคะ นี่คือรูปตัวอย่างของเณรนะคะ คือเด็กผู้ชายที่บวชเรียนเป็นพระตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ เด็กๆเห็นชุดสีส้มที่เณรสวมใส่อยู่ไหมคะ ชุดนี้เรียกว่า ผ้าไตรจีวรค่ะ ส่วนที่เณรสะพายอยู่นั้น เรียกว่า บาตรค่ะ เด็กๆพอจะรู้จักเณรเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาฝึกเขียนพยัญชนะนอเณรกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบสาม นะคะ หลังจากนั้นเรามาฝึกเขียนนอเณรด้วยกันค่ะ ทุกครั้งเราต้องเริ่มที่หัวกลมๆก่อนนะคะ ขีดตามรอยประไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดูตัวอย่างของคุณครูนะคะ เขียนช้าๆ สวยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งตัว ให้เด็กๆทำให้ครบทุกตัวนะคะ เสร็จแล้วให้ระบายสีเน้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งต่อไปกับพยัญชนะตัวใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ